ศิลปินแห่งชาติคือผู้อุทิศตนสร้างสรรค์และสืบสานงานศิลปะอันทรงคุณค่าและแสดงศักดิ์ศรีของชาติให้เป็นที่ปรากฏต่อสาธารณชน ผลงานของศิลปินแห่งชาติจึงถือเป็นมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้คัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นทางศิลปะเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติรวมสามสาขา หก ประเภทจำนวน สิบสอง ท่าน ดังนี้ นายอนันต์ปานิน ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประเภทจิตรกรรม เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในการสร้างสรรค์ศิลปะจิตรกรรมร่วมสมัย ซึ่งมีรูปแบบลักษณะพิเศษเฉพาะตน จากมิติมุมมองแบบเหมือนจริงตามธรรมชาติ ผ่านความรู้สึก ความงาม ความสะเทือนใจ เปลี่ยนแปลงสู่รูปแบบกึ่งนามธรรม ที่ซับซ้อนแต่เรียบง่าย ด้วยลีลาเทคนิคสีน้ำมันบางเบา ปาดป้ายและเช็ดออกให้เกิดสีอ่อนสะอาด ในโทนสีที่เร้าอารมณ์ ลึกซึ้งละเมียดละไม
ศิลปะก็เป็นสมมุติใครมาบอกโอ้ศิลปะนี่เป็นเรื่องใหญ่โตเรื่องอะไรไม่ไม่จริง มันเป็นเรื่องที่ว่าที่ว่า มันเป็นความรู้สึกที่ ที่ที่มันเกิดขึ้นจากมนุษย์ เอ่อเป็นเป็นการเป็นเอ่อเอ่อเป็นการ ถ่ายทอด ความรู้สึกอย่างของสมองที่ต้องการจะแสดงออก
นายสิงคมบริสุทธิ์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประเภทภาพถ่าย ผลงานภาพถ่ายล้วนมีคุณลักษณะพิเศษอันเกิดจากการบันทึกและสะท้อนความงามจากโบราณสถาน โบราณวัตถุที่มีความถูกต้อง ชัดเจน เสมือนภาพถ่ายที่มีชีวิต สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกที่สอดคล้องกับเนื้อหาและบริบทที่สื่อถึงความหมายและการสร้างคุณค่าสุนทรียะทางศิลปะ
ถ่ายทอดยังไงออกมาให้มันสวย คนเกิดความรู้สึกรักและหวงแหน ให้มันมีมิติให้มันเหมือนมีชีวิตนะจากสิ่งที่มันตายแล้ว เหมือนเหมือนของตายที่อยู่กับที่ แต่ถ่ายยังไงให้มันมีมีมิติ ให้มันมีชีวิต ให้มันมีความ อลังการ
นายชาตรี ลดาลลิสกุล ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประเภทสถาปัตยกรรม เป็นผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทต้นศิลป์สตูดิโอจำกัด ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าสถาปนิกมาจนถึงปัจจุบัน สร้างสรรค์ผลงานโดดเด่นด้วยแนวคิดหลักคือการสืบสานภูมิปัญญาของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นและหลักสุนทรียศาสตร์แบบตะวันออกอันมีปรัชญาพุทธเป็นรากฐานในการสร้างสรรค์ผลงานสถาปัตยกรรมร่วมสมัยมีความเรียบง่ายเลือกใช้วัสดุที่เป็นเนื้อแท้เชื่อมโยงใกล้ชิดกับความงามของธรรมชาติและคุณภาพชีวิตของผู้ใช้อาคารในทุกด้าน
ตอนที่ผมกลับมาเป็นสถาปนิกเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเราช้า กว่าคนอื่นแต่ว่าในความเป็นจริงอะเราไม่ช้าเลยเพราะว่าเราแต่ว่าเราแตกต่าง เราแตกต่างวิธีคิดของเราวิธีการทำงานของเราเนี่ยมัน มันก็มันที่มันสร้างปรากฏการณ์ได้เพราะเราแตกต่าง เพราะเราคิดไม่เหมือนคนอื่น
นายธีรพันธ์ วรรณรัตน์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์ ประเภทการออกแบบแฟชั่น ด้วยความหลงไหลในงานออกแบบแฟชั่น และการมุ่งมั่นเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้ามาตั้งแต่วัยหกขวบ ได้พัฒนาต่อยอดผลงาน ด้วยการนำศิลปวัฒนธรรม ประยุกต์แนวคิดการออกแบบผ้าไทยพระราชนิยม ผสานกับเทคนิคการออกแบบสมัยใหม่สืบสานสร้างสรรค์ผ้าไหมในคอลเลกชันพิเศษที่นำเสนอความคลาสสิกร่วมสมัยของผ้าไหมไทย ผลงานการออกแบบเสื้อผ้ามีความงามสง่าเรียบโก้ทรงคุณค่าเหนือกาลเวลาและได้มีโอกาสออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าโดยใช้ผ้าในโครงการศิลปาชีพนำขึ้นประมูลเพื่อหารายได้เข้าสมทบมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ผมจะบอกลูกน้องตลอดว่า เราไม่อยู่แล้วเนี่ยเสื้อยังอยู่นะ เพราะฉะนั้นเขาหยิบมาแล้วเขาก็ว่าเราไม่ได้อะ เราไม่อยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ยแต่เสื้อยังอยู่นะ เพราะฉะนั้น ความปราณีตความสวยงามเนี่ยต้องอยู่ ให้เขาชื่นชม
นายเรืองชัย ประภาสานนท์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ เริ่มเขียนเรื่องสั้นเรื่องแรกชื่อพรหมบันดาล ใช้นามปากกา สุริยา ต่อมาเขียนนวนิยายแนวบูใช้นามปากกา เสกดุสิต เรื่องสี่คิง และครุฑดำ ตามมาด้วยเรื่องในชุดอินทรีแดง เรื่องพยัคฆ์ร้ายไทยถีบ และอีกมากมายหลากหลายผลงานและหลายนามปากกาโดยเฉพาะในสมัยที่สื่อสิ่งพิมพ์เฟื่องฟู งานเขียนของท่านเป็นที่ต้องการของหนังสือต่างๆ ในหนึ่งสัปดาห์จึงต้องเขียนนวนิยายส่งนิตยสารถึงห้าเล่ม ส่วนใหญ่ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ได้รับรางวัลนราธิปจากสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย เมื่อปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสอง
การเป็นนักเขียนนี่มันมันเหมือนกับมีวิญญาณ มันจะจับเข้าไปในหัวใจเลย มันจะฝังแน่นอยู่ ว่าเราเป็นนักเขียน แล้วยิ่งเขียนไปเขียนไป ถ้าได้รับการต้อนรับดีมันก็ยิ่งมีกำลังใจในการเขียน
นายเทพชุมสายณอยุธยา ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ เริ่มเขียนเรื่องสั้นครั้งแรกลงหนังสือพิมพ์หลักเมืองรายวัน ชื่อเรื่องหาดจอมเทียน ใช้นามปากกา เทพเทวีวิจิตร ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นเทพเทวี และใช้สำหรับเขียนนวนิยายพาฝัน ปี สองพันห้าร้อยสอง เริ่มเขียนนวนิยายสยองขวัญเรื่องแรก คือกายทิพย์ตีพิมพ์ในนิตยสารบางกอกรายสัปดาห์ ใช้นามปากกา ตรีอภิรุม เขียนนวนิยายทั้งสองแนว ตีพิมพ์ในนิตยสารต่างๆเรื่อยมา นับร้อยเรื่อง ผลงานถูกสร้างเป็นละครวิทยุ ภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ รวม สิบเก้า เรื่อง ได้รับรางวัลนราธิปจากสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
คือคือจะไม่ยอมให้หยุดนิ่งทั้งคำพูดทั้งการบรรยายจะไม่ให้เรื่องหยุดนิ่งอยู่กับที่ หยุดนิ่งก็เดี๋ยวทำให้คน คนอ่านเซ็ง นะครับ หาวิธีให้ พยายามนึกถึงอกเขาอกเรา
นางศรีนวล ขำอาจ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประเภทเพลงพื้นบ้าน ลำตัด ออกแสดงลำตัดเป็นครั้งแรกกับคณะบุญช่วย และด้วยความเป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบ และลีลาการร้องการรำอันสวยงาม จึงทำให้แม่ทองเลื่อนคุณพันธ์สนับสนุนให้เข้าร่วมในคณะลำตัดของหวังเตะ ได้รับบทนางเอกทำหน้าที่แม่เพลงร้องนำ
กันเจ้าลำมานา
และด้วยความรักในการแสดงจึงพยายามศึกษาเพิ่มเติมจากครูเพลงรุ่นเก่าที่มีชื่อเสียง รวมถึงเทคนิคต่างๆในการแสดงลำตัดจากนายหวังดีนิมาหรือหวังเตะได้สร้างสรรค์ผลงานมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการขับร้อง ด้นสด การประพันธ์บทร้อง สร้างสรรค์ท่ารำประกอบการแสดง จนเป็นมาตรฐานให้กับศิลปินลำตัดทั่วไป
เรารักสิ่งไหนเราทำ ทำโดยที่เราอย่าไปคิดว่าเราจะต้อง ได้เงินเท่านั้นจะต้องได้รางวัลแล้วจะต้องได้นู่นจะต้องได้นี่อย่าไปคิด ทำไป ทำสิ่งที่เรารักทำให้ดีที่สุด เรารักตรงไหนเราทำไปมันจะใครจะเห็นไม่เห็นช่างมัน เราเราเห็นเรารู้
นายทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีพื้นบ้านอีสานเป็นผู้มีความสามารถหลากหลายด้านทั้งการบรรเลงดนตรีพื้นบ้านอีสานการประพันธ์เพลงการช่างฝีมือการถ่ายทอดความรู้และการสร้างสรรค์ผลงานด้านการแสดงดนตรีพื้นบ้านมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงเพลงประกอบละครโทรทัศน์ไทยและภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงจำนวนมากและบันทึกเสียงในเพลงลูกทุ่งอีสานเป็นผู้นำโหวดมาประยุกต์ให้เป็นเครื่องดนตรีประกอบการแสดงในวงดนตรีพื้นบ้านอีสานได้อย่างกลมกลืน
พอทำมาเรื่อยๆทีนี้ก็เกิดการยอมรับ พอเกิดการยอมรับเราเราก็พอใจอิ่มเอิบ มีสิ่งหนึ่งที่ สิ่งที่ ไม่ได้หวังประโยชน์ก็คือ ตั้งเป้าไว้ว่าทำยังไงคนจะรู้จัก เครื่องดนตรีโหวตนี่ให้มากที่สุด
นายสติ สติถิตศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทผู้ประพันธ์เพลงไทยสากล ใช้นามประพันธ์เพลงว่าเนรัญชราเป็นผู้มีความสามารถและเชี่ยวชาญการประพันธ์เพลงทั้งคำร้องและทำนองโดยใช้ภาษาที่สละสลวยบ่งบอกความงดงามมีความทันสมัยและทำนองง่ายๆมีความไพเราะเพลงแรกที่ประพันธ์คือเพลงจะคอยขวัญใจผู้ขับร้องคือนายสุเทพวงศ์กำแหงนอกจากนั้นยังประพันธ์อีกหลากหลายเพลงให้นักร้องคนอื่นๆขับร้องจนมีชื่อเสียงต่อมาอีกหลายคนได้รับพระราชทานรางวัลเสาอากาศทองคำเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีผลงานประพันธ์เพลงกว่า หนึ่งพัน เพลง
หลักการประพันธ์เพลงก็คือว่า ทำนองเนี่ย ต้องให้มีความรู้สึก ไพเราะและ สามารถฟังได้นานๆ จะอยู่กี่ปีก็ฟังได้ เนื้อหาเนี่ยต้องสุภาพ แล้วก็ไม่ควรจะขาดฉันทลักษณ์คือการสัมผัสไม่ว่าสัมผัสในถ้าสัมผัสในไม่ได้ก็ควรจะเหลือสัมผัสนอกไว้ เพราะว่าบทเพลงไทยเราไม่ควรจะสัมผัสขาดไปเลย
นายวินัย พันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีไทยสากลขับร้องเป็นผู้มีพื้นฐานการร้องเพลงมาตั้งแต่เยาว์วัยเพราะครอบครัวมีวงดนตรีเครื่องสายไทยบรรเลงมีโอกาสได้เป็นนักร้องและเล่นดนตรีประจำวงพยมมุกดาจนได้บันทึกแผ่นเสียงและได้ร่วมก่อตั้งวงดนตรี The Impossible นอกจากนั้นยังได้ร่วมร้องเพลงประกอบภาพยนตร์อีกหลายเรื่องได้รับรางวัลที่สำคัญมากมายด้วยความสามารถที่โดดเด่นเป็นนักร้องเดี่ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้บทเพลงได้รับความนิยมมากจนมีผลงานขับร้องเพลงและอัดแผ่นเสียงรวมมากกว่า หนึ่งพัน เพลง
เรามาถึงอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย โอ้โหเราไม่ใช่เราใช้เวลานานมากใช้เวลานานมากเราพิถีพิถันไปทั้งที่ให้ความสำคัญในการที่จะต้องปล่อยศิลปะอะไรออกไปเราไม่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่สุกเอาเผากินนะครับเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ถูกต้อง
นายชนประคัน จันเรือง ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประเภทภาพยนตร์และละคร เป็นนักแสดงที่มีความสามารถสูงในทุกบทบาท ทั้งการผลิตรายการโทรทัศน์ ละครโทรทัศน์ ละครเวที และภาพยนตร์
สมศรี
เป็นผู้กำกับการแสดงที่มีรูปแบบการเล่าเรื่องเฉพาะตัว มีแนวคิดรวมถึงเป็นนักเขียนบทที่มีแนวการสอนเขียนบทด้วยการเล่นก่อนเขียน โดยให้นักแสดงร่วมเขียนบทไปด้วย เป็นครูผู้สร้างแรงบันดาลใจให้ลูกศิษย์ด้วยการสร้างผลงานอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กับการทำหน้าที่ครูในคณะละครมรดกใหม่ และเป็นวิทยากรเผยแพร่ความรู้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ปัญหาคือ อย่าเลิกไม่ไม่รู้จักเลิกคืออะไร เลิกก็คือผู้ที่ ก็ก็ ใครๆก็เลิกอะนึกออกไหมเข้าใจไหมมันจะพิเศษตรงไหนล่ะแต่เราไม่เลิกอะ เพราะนั้น เป็นศิลปินแล้วเลิกไม่ได้
นางอารี นักดนตรี ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ประเภทภาพยนตร์และละคร เริ่มต้นการทำงานที่สถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหม เริ่มแสดงละครตั้งแต่เปิดสถานีโทรทัศน์เรื่อยมา มีผลงานการแสดงทุกประเภท และเป็นผู้แสดงนำมาโดยตลอด หน้าที่หลักที่สถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมคือการเป็นผู้ประกาศรายการและพิธีกรในงานต่างๆ รวมถึงเป็นผู้ผลิตรายการ กำกับละคร ผลิตละคร และนักแสดงหน้าใหม่ ฝึกอบรมผู้ประกาศรายการ พิธีกรรุ่นใหม่ และเป็นที่ปรึกษาด้านการแสดง อีกทั้งยังเป็นผู้วางรูปแบบการผลิตละครและโขนให้แก่ศาลาเฉลิมกรุงยุคใหม่ รวมถึงการจัดคอนเสิร์ตทั้งที่ศาลาเฉลิมกรุงและโรงละครแห่งชาติเป็นประจำทุกปี
ทุกคนเนี่ยมันจะต้องมีความศรัทธาและเชื่อมั่น มีความมุ่งมั่นในตัวเองที่จะเดินไปให้ถึงจุดสูงสุดในชีวิตให้ได้ อันนั้นนะคะเป็นความ ตั้งใจของครู ว่าทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุด ต้องทำอะไรที่มีความเชื่อในตัวเองค่ะ นั่นอันนี้อันนี้ทำให้เราก้าวไปได้ จนถึงจุดสูงสุดในชีวิตก็คือศิลปินแห่งชาติค่ะ
บุคคลเหล่านี้คือผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่พรั่งพร้อมด้วยความรู้ความสามารถมีผลงานดีเด่นเป็นที่ยอมรับของวงการศิลปินในแต่ละแขนงและเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนควรค่าแก่คำว่าศิลปินแห่งชาติอันสะท้อนถึงความเป็นชาติและวัฒนธรรมแห่งยุคสมัยเป็นผลงานศิลปะอันล้ำค่าฝากไว้เป็นมรดกของแผ่นดินสืบไป
ศิลปิน แห่งชาติไทย จันโลงไทย จันโลงธรรม